สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เเล่า Tense เป็น Mind Map นะคะ ก็จะคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่องเกี่ยวกับ verb tenses ในภาษาอังกฤษนะคะ นั่นก็คือ verb tenses ทั้ง สิบสอง tense นะคะ แต่ว่าจะเล่าผ่านรูปแบบของ mind mapping หรือว่า mind map นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า สิบสอง tense นี้มาจากไหนกันนะคะ ค่ะ ทุกคนก็คงจะทราบกันดีนะคะว่า verb tenses ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง tenses ด้วยกันนะคะ มี สิบสอง โครงสร้างประโยคด้วยกัน แต่ว่าทั้ง สิบสอง tense นี้มาจากไหน อยากจะให้ลองดูตรงนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะวงกลมสีเหลืองตรงนี้นะคะ มันมาจากสามคูณสี่ค่ะสามคูณสี่ได้เท่าไหร่คะสามคูณสี่ได้ สิบสอง นั่นเอง อ้าว แล้วสามคูณสี่นี้มาจากไหน ก็เลยอยากจะลองเล่าให้ทุกคนฟังผ่าน Mind Map ตัวนี้นะคะสามคูณสี่เนี่ย ตอนแรกเราจะพูดถึง สาม ก่อน ฝั่งของ สาม เนี่ย อยากให้ทุกคนดูตรงนี้ค่ะคำว่าการนะคะ การก็คือเวลาค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า tenses tenses ก็คือการ การมันคือเวลา เวลาของอะไร มันคือเวลาของ สาม ส่วนนี้ค่ะ เวลาของ สาม ส่วนนี้ ส่วนที่ หนึ่ง คือ present present ก็คือเวลาที่เป็นปัจจุบันนั่นเองค่ะ เวลาที่สองนะคะก็คือ past ก็คือเวลาที่เป็นอดีตค่ะ ส่วนเวลาที่ สาม ก็คือ future ก็คือเวลาที่เป็นอนาคตนั่นเอง เพราะฉะนั้น tenses เนี่ยมันมาจาก สาม ช่วงเวลาด้วยกัน นั่นก็คือปัจจุบัน present อดีต past และอนาคตก็คือ future นั่นเอง อ้าว แล้วทีนี้ สี่ คืออะไร สี่ คืออะไรนะคะ อยากจะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งอ่าสี่ก็คือ สี่ structures นั่นเองค่ะ สี่ structures structures ก็คือโครงสร้างของประโยคนั่นเองค่ะ โครงสร้างของประโยคในภาษาอังกฤษใน verb tenses ของภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็จะกำหนดไว้ทั้งหมด สี่ รูปแบบก็คือ สี่ โครงสร้างด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
โอเคค่ะ
และทั้ง สี่ โครงสร้างนะคะที่เขากำหนดไว้ในภาษาอังกฤษก็คือ สี่ โครงสร้างนี้ค่ะ กลุ่มที่ หนึ่ง คือกลุ่ม simple กลุ่ม simple อยากจะให้ทุกคนจำว่ามันเป็นกลุ่มง่ายๆ นั่นเอง ถามว่าง่ายๆ มันคืออะไรง่าย ง่ายก็คือมันมีโครงสร้างแค่ subject บวก verb บวก object อ่า subject คือประธาน ประธานบวกกริยา แล้วก็บวกกับกรรมนั่นเองนะคะ มัน simple มันง่ายๆ อยากให้จำแบบนี้มันง่ายจริงๆนะคะ ต่อไป continuous continuous ก็คืออยากให้จำว่ามันเป็น ing นั่นเองนะคะ เป็น verb เติม ing นั่นเองก็จะมี subject บวก is am are บวก verb เติม ing แล้วก็บวก object นะคะ กลุ่มที่ สาม คือกลุ่ม perfect perfect นะคะ perfect ก็คือกลุ่มของ has have อยากให้ทุกคนจำเป็น has have นะคะ โครงสร้างก็คือ subject บวก has บวก have บวก verb ช่องที่ สาม บวก object ส่วนสุดท้ายก็คือ structure ที่เป็น perfect continuous continuous ก็คือ Has have บวก been อยากให้จำแบบนี้ไปก่อนนะคะ แต่ว่าโครงสร้างหลักจะต้องเป็น subject บวก has หรือ have นะคะ บวก been บวก verb เติม ing แล้วก็บวก object ตรงนี้ตัว o นะคะ object ตรงนี้เป็นตัว o นะคะ ซึ่งทั้ง สี่ โครงสร้างประโยคนี้เขากำหนดมาแล้วในภาษาอังกฤษ ว่ามันจะต้องมี สี่ โครงสร้างนี้นะ มี simple นะ มี continuous นะ มี perfect นะ แล้วก็มี perfect cont นะ จากนั้นค่ะ ตรงนี้คือ สี่ โครงสร้างที่เขากำหนดมา ก็คือเลข สี่ ตัวนี้นี่เอง เพราะฉะนั้น สามคูณสี่ ทำยังไงให้มันได้ สิบสอง tense ก็จับคู่กันค่ะ ก็เริ่มจากจับคู่ตัวที่ หนึ่ง ก่อน นั่นก็คือ present present ก็คือปัจจุบัน เวลาปัจจุบันนั่นเอง present จับกับ simple เกิดเป็น present อะไรคะ present simple tense แค่นี้เอง อันที่หนึ่ง ต่อไป present จับกับ continuous ก็เป็น present continuous tense นั่นเอง ต่อไป present จับกับ perfect ก็เป็น present perfect tense นั่นเอง อันสุดท้าย present จับกับ perfect continuous ก็เป็น present perfect continuous tense นั่นเอง ได้เท่าไหร่แล้วคะ ได้ สี่ กลุ่ม สี่ ประโยคแรกแล้ว กลุ่มแรกได้ สี่ สี่ รูปแบบ สี่ โครงสร้างประโยคแล้ว จากนั้นทำยังไงถึงจะได้อีก ก็เป็นประโยคที่ ห้า รูปแบบประโยคที่ ห้า ใช่ไหมคะ ก็เริ่มจาก past ค่ะ past ก็คือกลุ่มของเวลาที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เอา past ไปจับกับอะไรคะ กลุ่มที่ หนึ่ง ก็คือ simple ก็เป็น past simple tense ก็ได้แล้วใช่ไหม ต่อไป past continuous tense ต่อไป past perfect tense และ โอ้ ตรงนี้ past perfect continuous tense นั่นเอง อ้าว ได้ไปเท่าไหร่แล้ว สี่ สี่ สอง เป็น แปด แปด tense แล้วนะคะ เหลืออีกแค่ สี่ สี่ tense สุดท้าย สี่ สี่ tense สุดท้ายก็คือ future future ก็คือกลุ่มที่เป็นอนาคต ก็เอาอนาคตไปจับกับ simple เป็น future simple tense นั่นเอง ต่อไป future continuous future continuous tense นะคะ ต่อไป future perfect tense ใช่ไหม และอันสุดท้ายคือ future perfect continuous tense นั่นเองค่ะ อ้าว ถ้าใครอยากจะฝึกนะคะ ลองจับแต่ละกลุ่มนะคะ ลองจับคู่กัน แล้วก็ลองเอามาเขียนเป็น list สิบสอง tense ดูนะคะ แล้วคุณจะได้ สิบสอง verb tenses ในภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับทุกท่านที่ได้ชมวิดีโอนะคะ ถ้าสมมุติว่าชอบยังไงก็สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ ส่วนใครที่มีคำแนะนำติชมยังไงนะคะ สามารถใส่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ จะได้นำไปปรับปรุงต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่แวะมาชมวิดีโอนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่อง present simple tense กันผ่านรูปแบบของ mind mapping นั่นเองค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ